สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ วันนี้ไอซ์จะพาทำ quest หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวไอซ์เองทำช้ากว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็เผลอไปคุยกับ เอ็น พี ซี มาแล้วนะคะ หนึ่งรอบ เผลอไปคุยมาแล้วนะคะ หนึ่ง quest เดี๋ยวจะมาทำ quest ที่เหลือให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น quest ไอซ์จะทำตั้งแต่เริ่มแรกเลย สำหรับใครที่ทำแล้ว <laughs> ข้ามไปเลยนะคะ ตัวนี้ไอซ์ยังไม่ได้ทำ ก็คือของไอซ์นะคะ มันจะบอกให้ไอซ์ไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เพื่อไปคุยกับผู้ชายชื่อนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่งกันเลย ตึ๊ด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  อุ๊ย โอเคค่ะ เราก็ไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่งกันเลยค่ะ ถ้าเราอยากรู้นะคะว่า quest เรา มันให้เดินไปตรงไหนอะไรตรงไหนนะคะ พยายามนะคะ อย่างเมื่อกี้ไอ mark quest ของไอไว้ แล้วพอไอมา มันอยู่ในตรงเวลาที่เขายกอิฐกันอยู่ใช่ไหมคะ quest ไอจุด mark มันก็จะเปลี่ยน ไอก็จะเลื่อนนะคะ เลื่อนเลื่อนมา ก็คือ quest นี้ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นจุดทองบอกเราตรงนี้นะคะ ว่าเราต้องไปตรงนี้ ก็คือถ้าเราไม่ mark ใช่ไหมคะ มันก็จะ ไม่รู้ว่าเราต้องเดินไปคุยตรงไหนอะไรตรงไหน ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ คุยกับผู้ชายคนนี้ค่ะ อ่า กดคุยนะคะ กดคุยที่ไม่ใช่เราซื้อของปกติทั่วไป ต้องการสามกิ่งไม้ สามกิ่งไม้นะคะ ตรงนี้ กิ่งไม้ก็คือกิ่งไม้ป่าฝน ถ้าไอ้ไม่ได้พกมา เดี๋ยวไอ้ดูในหมาไอ้มีไหม ในหมาไอ้มีสองอัน หมาไอ้มีสองอันไอ้ก็ซื้อเพิ่มอีกอันนึง เพราะเขาต้องการสามอันใช่ไหมคะ อ่ะ ซื้อเพิ่มหนึ่งอันนะคะ อ่ะ เรียบร้อยเราได้มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เอา report นี้ไปให้เจสสิก้า ตามจุดทองเลยค่ะ เดินไปเลย อันนี้เน้นทำตามจุดทองอย่างเดียวนะคะ เพื่อความไม่งง เจสสิก้านะคะ พยายามดูชื่อภาษาอังกฤษสีแดงนะคะ เจสสิก้าอยู่ชั้นสองค่ะ เดินเลย ห้อง ห้องนี้ อ่า คือคนที่เปลี่ยนสายอาชีพนั่นเองนะคะ กดคุยค่ะ เลือกอันแรกนะคะ เรียบร้อยค่ะ ผ่านแล้วหนึ่ง quest นะคะ ผ่านแล้วหนึ่ง quest เห็นไหมคะ กดปุ๊บของรางวัลจะเด้งเข้าที่ตู้จดหมายแล้วค่ะแล้วนะคะ หนึ่งอย่าง ก็คือเราผ่านแล้วหนึ่ง part part ต่อไปเป็น part ที่สองนะคะ นี่ อันนี้คือของรางวัลที่เราได้นะคะ part ที่สองให้เราทำอะไร go to ป่าฝนนะคะ อันดับแรกเราก็ไปป่าฝนก่อนเลยพยายามทำคลิปด้วยความรวดเร็ว <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยืดเยื้อนานเกินไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้น่าเบื่อ ถ้ากอได้ก็กอได้เลยนะคะพี่ชาค่ะ เราก็มาถึงที่ป่าฝนนะคะ ตาม quest ที่เขาให้มานะคะ ป่าฝน จุดทองนะคะ จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินเลยนะคะ เดินตามจุดทองที่เขา mark ไว้นะคะอ่าโอเค เดี๋ยวไอซ์ปล่อยให้ เอ็น พี ซี ไอซ์เดินแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถึงจุดทอง ปล่อยให้ถึงจุดทองนะคะพอถึงจุดสีทองนะคะ จะมีวงกลมแบบนี้นะคะ นี่เขาก็คือจะให้เราฆ่าหมีนะคะ ดีเฟกต์ พอเราฆ่าหมีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ช่วยพาลุงนะคะ ช่วยลุงคนนี้ อ่ะ โอ้ หลังจะหักไหมนี่ ช่วยลุงนะคะ แล้วก็เปิดกระท่อมค่ะ มีเก้าอี้อยู่ เอาลุงนั่งลงเลยค่ะ นั่งไม่ได้อีก อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ออกไปดูนะคะ เอาลุงนั่งลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ออกประตูมา จะเห็นโฮโลแกรมนะคะ กดวิวเลย ดูนะคะ ดูให้จนจบนะคะ ดูเลย ดูให้จบ พอดูจบนะคะ เดี๋ยว quest ถึงจะเปลี่ยนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ กลับไปคุยนะคะ กลับไปคุยกับลุงอีกหนึ่งครั้ง อ่ะ โอเค บาร์บีคิว meat ลุงต้องการให้เราทำอาหารให้นะคะ เราก็ cook เลย ใส่ฟืนเข้าไป เอาเนื้อที่เราพกมานะคะ สี่ชิ้น ไอ้พกเนื้อมาเอง ถ้าเกิดยังไม่ได้พกเนื้อมาก็สามารถออกไปล่าสัตว์หรืออะไรเพื่อหาเนื้อมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ อ่ะ คุกเสร็จแล้วนะคะ ก็คุยกับลุงเลย เอาบาร์บีคิวเนื้อให้ลุงไปนะคะ เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ต้องออกไปข้างนอกนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ อยู่ไหนวะ นี่ อ่ะ ดูโฮโลแกรมให้จบนะคะ คือโฮโลแกรมจุดใหม่จะห่างจากจุดเดิมนิดเดียวไม่เยอะนะคะ อ่ะ คุยจบแล้วนะคะ Go back inside ก็คือกลับไปข้างในอีกหนึ่งครั้งนะคะ กดคุยกับลุงค่ะ อ่ะ เปิดจุดทองนะคะ จะเห็นว่ามีจุดทองอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือการที่เราพาลุงนะคะ เดินตามเราไป อ่ะ เห็นไหมคะ ลุงก็จะเดินตามเรา เราก็ต้องปกป้องนะคะ ไม่ให้ผีหรืออะไรใดๆนะคะ ทำร้ายลุง อ่ะ เราก็ต้องเดินช้าๆด้วยนะคะ เขาจะเดินช้ากว่าเรามากๆ โอเค ถึง mark แล้วนะคะที่ เราต้องพาลุงมานะคะ เอออ๋อ หลุมศพ อ่ะ กดคุยนะคะ เราก็กดคุยอีกหนึ่งครั้ง อันนี้นะคะก็เหมือนการทำความสะอาดหน้าสุสานนะคะ กด weed นะคะ remove weed ค่ะ อ่ะ เหมือนดึงหญ้าที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับไปคุยนะคะ กลับไปคุยกับลุงอีกหนึ่งครั้งนะคะ เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ก็คือลุงเขาจะให้เราไปเอาปลา ในนี้ ตรงนี้นะคะที่บ้าน บ้านที่เรามาเมื่อตะกี้เลยนะคะ นี่ถุงนี้ อ่ะ โอเพนเสร็จแล้วนะคะ เราก็วิ่งกลับไปจุดเดิมนะคะ จุดที่เรามาจากลุงเมื่อกี้นี้ นี่จุดนี้ เอาปลาให้หน้าสุสานเลยนะคะ กด drop ค่ะ โอเคนะคะ ได้ปลามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดกลับมาคุยกับลุงเหมือนเดิมค่ะ ผ่านแล้วนะคะ หนึ่งครั้ง อันนี้คือ part ที่สองนะคะ part ที่สองผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็ของรางวัลก็จะเข้าไปที่ตู้จดหมายนะคะ ต่อไปจะเป็น part ที่สามนะคะ นี่ของรางวัล part ที่สามคือการกลับหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ต้องไปหาเจสสิก้านะคะที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่หนึ่งศูนย์หนึ่งเลยค่ะ ก็กลับมาที่หนึ่งศูนย์หนึ่งอีกครั้งนะคะ เดินไปตามจุดทองนะคะ ก็คือไปหาเจสสิก้าที่อยู่ชั้นสองนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อตะกี้เลย โอ้ยป่วยอะเดินช้าเลย เลือกข้อแรกนะคะ อ่ะ ไฟจัสติน ก็คือหาจัสตินนะคะ แถวแถว water ก็คือน้ำพุ โอเค ลงไป จัสตินคือผู้ชายใส่ชุดสีม่วงนะคะ กดคุยกับจัสตินมาแล้วนะคะ จะได้หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นการ์ดเมื่อตะกี้นี้ ต้องกลับไปที่ป่าฝนเพื่อไปหาลุงอีกหนึ่งครั้ง ไปค่ะ วิ่ง ไปป่าฝนอีก อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็กลับมาที่ป่าฝนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือดูตามจุดทองเลย จุดทองให้เราไปตรงนี้นะคะ เราก็เดิน เดินเลยเดินคุย เดินไปหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็กลับมาป่าฝน อ่ะ อยู่ไหน อยู่บนฮอเหรอ โอเคค่ะ เดินขึ้นบนฮอเลยค่ะ อ่ะ ลุงอยู่นี่นะคะ กดทอล์กเลยค่ะ โอเค Return to Hope หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ กลับบ้านค่ะ พอเรามาที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ก็คือให้คุยกับ Bug Slayer ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้เลย นี่ไง ลุง ลุงมาแล้ว ลุง โอเคค่ะ กดคุยกับ Bug Slayer เลยค่ะ คุยอะไรอ่ะ คุยกับลุงต่อ แล้วยังไง Take him water Center City อ๋อ ให้พาลุงไปที่ลานน้ำพุ โถ่ยลุง มาเลยค่ะ เดินเลย เดินมาพาลุงมาที่ลานน้ำพุกลางเมืองนะคะ เห็นไหมคะ จะมี mark อยู่ อ่ะ เราก็พาเดินมานี่ โอเคค่ะ กดคุยกับลุงอีกหนึ่งทีนะคะ ไฟเจสสิก้า กลับไปหาเจสสิก้าค่ะ ผู้หญิงคนเดิมที่อยู่ชั้นสอง Go to the garden อ่ะ ตาม mark ทองไปเลยค่ะ ให้หาอิฐนะคะ บิก นี่นะคะ แล้วเราก็กด pick up เลย ให้เปิดกระเป๋านะคะ check it out in the special item นะคะ เราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาค่ะ special item ค่ะ เราจะเห็นก้อนอิฐก้อนนี้นะคะ เรากด view ค่ะ อ่า กด view เสร็จนะคะ กด อ่า โอเค ก็คือเหมือนให้เรากดดู กดดู ต้องพลิกหน้าพลิกหลังด้วยหรือเปล่า อ่า ใช่ พลิกหน้าพลิกหลังด้วยนะคะ โอเค จบ เรียบร้อยนะคะ ผ่าน quest แล้ว Return and Ask นะคะ Forte กลับไปหาลุงอีกครั้งค่ะ อันนี้ก็เท่ากับว่า part ที่สามนะคะ เราผ่านแล้ว เราก็คลิกรับเลย แล้วก็เราจะมาทำ part ที่สี่กันต่อนะคะ รางวัลนะคะ รางวัลก็จะเข้าที่กระเป๋าเรา เราก็ต้องกลับไปรับที่ตู้จดหมายนะคะ อันนี้เราก็กลับไปคุยกับลุงเหมือนเดิมเลย ลุงหาลุงอย่างเดียว ผูกพันแต่กับลุงนี่แหละอีเวนต์เนี้ย <laughs> อ่ะโอเค กดคุยกับลุงค่ะ อะไรอ่ะ คุย ไม่รู้ คุยอย่างเดียว เอาจริงๆไอก็มั่วนะ Use Sia Emoji Forte อ่ะ Sia ดูนะคะ Emoji ก็คือท่าทาง แล้วก็ Emoji Sia อ่ะ คอร์สกลับไปหาผู้ชายคนนี้ค่ะ ตามจุดทองเลย ร้านเดิมตั้งแต่เริ่มนะคะ อุ้ย กดผิด <laughs> ข้อแรกค่ะ เหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว part ที่สี่ เรียบร้อยนะคะ ของรางวัลส่งเข้าไปที่ตู้จดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อีเวนต์การวิ่ง quest หนึ่งศูนย์หนึ่งก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ลองวิ่งดูเพราะว่าไอก็มั่ว แต่คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าวิ่งตามไอก็น่าจะเข้าใจแหละ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ หรืออยากให้ไอทำอะไร ยังไงก็ แนะนำไอกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าไอแนะนำอะไรผิดไปตรงไหนก็ฝากแนะนำไอคืนด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ